ได้เหรอ ไม่โตเหรอ ถืออยู่ได้เนี่ย โอ้ หอยย่างอยู่ เอาผูกมาเลยจ้ะ เอาผูกมาเลย
สวัสดีจ้า สวัสดีสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนสบายดียามเช้าๆนะจ้าพี่น้องขาสบายดี มื้อนี้ลงมายามมองคือเก่าคือเดิมนะคะ เพิ่มเติมคืออยู่กับ น้องทรายค่ะ <laughs> กับพี่กับน้องสองคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็สิมายามปลาน้อยคือเก่าพี่น้องปลาขาวน้อยไปเฮ็ดปลาแดก
ยามมอง
เฮ็ดปลาแดกเด้อจ้าพี่น้องจับปลาขาวน้อยไปหมกปลาแดกกระถือกระมานคือเก่าคือเดิมแหละจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะกำลังปลดปลากันอยู่พี่น้อง บรรยากาศแคมของยามเช้าบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยอากาศก็เย็นพอดีมาถึงว่าหนาว กำลังเย็นจักหน่อยพี่น้อง กำลังปลดปลาอยู่จ้าพี่น้องค่ะนี่หอยยำยามอยู่พี่น้องเอ้ย
ผูก
เจ้าบินออนลานี่ปลา ยิงขึ้นดูละ มันคือปลานะคะนี่ค่ะเบิ่งอะไรก็คือปลาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาหาอยู่หากินหาปูหาปลาคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้องจ้า เจ้าบินออนลาหรือไรหงฟ้า จงมาเรียบดินจำสิปลดพี่น้องปลาหน่อย
มันปลดปลดเดียวเนี่ย
ปลดไปเฮ็ดปลาแรกเด้อค่ะ หมกกินกับหมวยหมกเลยจะเสร็จปลาแดกไปอย่างเดียวแหละพี่น้องจ้า นี่ สามสิบปลด เจ้าบินนอนลาหรือเลยหงฟ้า จึงมาเรียบดิน เจ้าอยู่ผมมินไหนเลยมาสิ้น แค่เพียงผมแดน ปิดกัน อะไรจึงไม่ไปเขากลางมองไปกินกีมกันเยอะ <laughs> ที่เป็นไอ้ขวดน้ำมีแต่มองเลยพี่น้องมีแต่ด่างพุ่นอะไปกิบกีอยู่ กลางหลัดกันหลัดหน้าหลัดหลังอยู่ ตอนนี้ไก่พันในหอดหกโมงเช้าบรรยากาศก็เลยดีได้จักหน่อยพี่น้องจ้า ลงมาแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ลงมาแล้วก็ มายามมองแล้วก็สิไปยามเบ็ดต่อพี่น้องเบ็ด แขนปลาแขนกุ้งเมื่อวานนี่เพื่อถือปลาใหญ่จ้ะ หงฟ้า เมื่อลาบอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มาที่นี่มีดีที่เราโอ้ยบรรยากาศดี ส่งผ้า ให้คุ้มพอได้นุ่งคลายเจ้า แข็งแรง ราชา เจ้าก็เดินจากไป ทางนี้ก็ปลดปลาอย่างเดียวนะคะเจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยหงฟ้า
ลาย
เจ้าจนมีแรง
ปลาก็ได้ตัวนี้น้อย
เฟือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหา มาให้ ที่ท่อหน่อยจับดาบจะจากกา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียน สุดท้าย ต้องตายด้วยแสงเดือนดาว สอบข้อไว้ก่อนพี่น้องเออสิขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่วันที่เก้านะคะ
เพลงนะ
ช่วงนี้สอบเพลงสุเพสุมือนะคะเพราะว่าวันที่เก้าเนี่ยสิมีการไลฟ์สดเพื่อการกุศลนะคะไล่บนรถแห่ค่ะพี่น้องแห่ผ้าป่านะคะ
อีเฮใช่
วันที่เก้าเด้อพี่น้องเอ้ยตอนแปดโมงเช้าจะได้ไลฟ์สด
เฮจ้ะ เฮเข้าไปจ้ะ
ที่นางเคยเว้าไว้แหละพี่น้องแห่ผ้าป่าไอ้ หา แห่ผ้าป่าหาทุนมามาสร้างโรงเรียนที่เฮาได้สร้างไว้แล้วที่ขึ้นเป็นโครงสร้างแล้วแล้วก็เข้าไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอน รอบที่แล้วก็มี ไอ้ ผู้ใหญ่ใจดีจากเกาหลีนะคะ เพิ่นได้ มอบแสงสว่างก็คือไฟเข้าโรงเรียนให้เนาะ จากเกาหลีจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆตอนนี้ไฟก็ได้เข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่นก็ได้มือได้ยามของการเฮ็ดผ้าป่าเพื่อหาทุนมาสร้าง โรงเรียนนั่นเองเนาะพี่น้องเป็นโรงเรียนมัธยมอยู่ที่บ้านนาดูนาจานเมือง สองคอนแขวงสะหวันนะเขตนะคะพี่น้องค่ะ ก็สิเป็นตอนเช้า ทีมงานนุ่นหุ่นสยองศิลป์ทีมงานแจบรกกิก็สิไปไลฟ์สดบนรถแห่นะคะพี่น้องเป็นครั้งแรกนะคะไลฟ์สดบนเครื่องเสียงจัดแน่นๆนะคะพี่น้อง บนรถแห่อย่าลืมไปเบิ่งไปแย่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมไปเบิ่งไปแย่งแล้วก็ไปสนับสนุนพวกนางเนี่ยเด้อจะไลฟ์สดเพื่อการกุศลนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันซ้อมคอกันอยู่ค่ะ ปลดสับสิปลดปลากันพี่น้องเอ้ยหลายแท้หลายว่า
เออปลา ปลาลังน้ำพวกเนี้ย
เออ
ข้างหลังมันมีน้ำ
เจ้าบินอ่อนละ
บุญบ้านจะบอก
อืมมันพระป่า
บุญบ้านเขานะ
องฟ้าแมน
บรรณาจารย์
น่าดูนะจ๊ะ นาอุดมไซระหว่างสามหมู่บ้าน เมื่อรักก็สาวเฮมัธยมเด้บอกเรา องด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มาที่นี่มีดีที่เรา ส่งผ้า ให้คุ้มพอได้นุ่งกายเจ้ามันคือปลาจ้าพี่น้องเจ้าบ้าบังปลาลำคอยเนี่ยถือได้ถือดีซ้ำสิปดค่ะพี่น้อง
ตอนสองเนาะตัวใหญ่กัน
ซ้ำสิได้ปลาแดกค่ะ
เออสองกลางสองมือก็ได้เต็ม
นางสาวเพชรปลาแดกนะคะพี่น้องค่ะ
กลางสองมือได้เต็มถังนั่น
เออ เห็ดปลาแดกสุมือเขาก็มากางสู่แมงมุมตัวใหญ่เท่าไหร่ในมือ
แดงสีกลางจะมันจะ
มากางเพื่อจะเอาปลาเผ็ดปลาแดกพี่น้องเอ้ย เห็ดปลาแดกไปกิน
เขามีเห็ดไปแดกปาก
ปลามันพอดีกับการเห็ดปลาแดก มันก็ต้องได้มาหาสู่มือสู่เว้นนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเป็นอาชีพแล้วก็ เป็นวิถีชีวิตของเฮายามเช้าก็ลงหาปูหาปลายามแลงก็ สวยๆก็ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ยามแลงก็ไปหาปูหาปลา ออกโคกออกป่าจักว่าเฮ็ดออกพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเนี่ยมันแดดมันเอา จักว่าเฮ็ดออกบ่จัก คือปลานะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ดูสิไส้มันนี่พอดี เพราะว่านี่เพิ่นเอาเมื่อเพิ่นเฮ็ดผสมเฮ็ดเป็นบ่เนาะ
ไป
แม่บ่สิ
ปลาสบ บ่อยากจะนำเละบ่
จังว่าอยู่
สด เป็นมือครับ
เพิ่นมันมีปลาสดเฮ็ดให้นะ เฮ็ดผสมเป็นโตป่ะ ปลาน่ะถือกลายพี่น้องเอ้ย
ถูกแล้ว
แต่ถ้าในความถือกลายที่สู่เมื่อวานบ่ได้เด้ เมื่อวานนี่หลายอีหลีเมื่อวานหลายแท้หลายว่า
คนคนละอันตัวนี้เห็นกระไรก็เลยมัน อันนี้มันว่านี่มันลายแถวนี้
เออมันเป็นมองน้อยเลยเนาะตอนนี้เนาะพุ่นเป็นลายมองใหญ่แล้วเนาะ
ว่ามันลายอยู่มองใหญ่มื้อนี้ได้ลายบ่ว่า
มาเบิ่งมื้อนี้ว่าสิได้เต็มคุคือเก่าคือเมื่อวานนี่บอกจ้ะพี่น้องค่ะ
มื้อนี้ได้ลายโอ้ยครับ
นี่พี่น้อง มันคือปลาจ้ะพี่น้องภาวนาถือดิซุมืออะไรนะเสร็จปลาแดกไปขายนะคะ ไอ้ มีไอ้ เอฟ ซี ทางนาซิดาบอกว่าโอ้ยขายจะได้เนาะปลาหน่อยโลเท่าไหร่มาส่งให้อยู่บ้านนาซิดาแน่อยากซื้อว่าสั่นไปบ่ได้เด้อจ้า เพิ่นบ่ให้ไปจ้าเพราะว่ายัง
น่าสิได้
ค่าเรื่องโควิดอยู่ยังไปบ่ได้จ้าคันไปได้คือสมัยก่อนนี่บ่ยากดอกสิแลนเฮือไปให้ฮอดบ้านนาซิดาเลยแหละ ก็อีกอย่างก็สิได้พ้อ เอฟ ซี พร้อมนะคะ แต่อันนี้ไปบ่ได้จ้าพี่น้องซ้ำนาซิดาได้ใกล้ๆนี่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังห้ามอยู่ยังไปหากันบ่ได้อยู่จ้าพี่น้อง พี่น้องโพดพวกป่า เป็นตะปดเมื่อยเทเดพี่น้องเอ้ยป่าเอกกระดอกกระเดียโพดโพบักโมบักแตงป่าเอ้ยป่า สิได้ปลาแดกปานนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวใหญ่อยู่ได้มันก็เลย
อืม
พอลม พอลมแต่หัวมันคือได้
แม่น ปลาแดกเขาไปเอาให้อำลาปีที่แล้วเด้เนาะ
นะ
ทางหนึ่งตอนนั้นนะปีที่แล้วเด้เนาะ
เดี๋ยวนะ
ที่เอาไปให้อำลาปลาแดกเนาะ ตั้งแต่ตั้งแต่ปีแล้วเด้เนาะ คันปีนี้ให้ได้หลายแล้วจะไปให้อีกนะคะ ปลาแดกปลาแดกเอาไปเฮ็ดปลาแดก
สีมันเอามาเมื่อวาน
ฮะ
สีมันเอาเมื่อวาน
เอาให้อยู่ใส่กระปุกให้อยู่ ปลาแดกค่ะพี่น้องค่ะ ปลาละไส้อันพอดีปลาแดกพี่น้องเอ้ยถือโพดถือโพถือบักโมถือบักแตง
เห็ดก็ เห็ดก็เป็นไว้
เถิกสับสิปด
เห็ดก็เป็นไว้มันตัวน้อย
งามพร้อมปลาแดกอันนี้นะปลาตัวสำนีนะงามพอดีงามแล้วก็เป็นตะกินเห็ดปลาแดกก็ได้พี่น้องเอ้ยหอม จะเบิ่งในพี่น้องปลาเป็นพวงเป็นพันอยู่หลายแท้หลายว่า
ตัวทุเดียวมันนี่สร้าง
ป้าเอฟ ซี เพิ่นว่าอยากได้เด้ เอฟ ซี ก็ได้เนาะคันได้อยู่ไทยพี่น้องเอ้ยยังคาเรื่องโควิด คันบ่มีโควิดเดี๋ยวคือสิบ่ยากดอก
เขามาถาตะพังคลองแล้ว
เพราะกันโทรอยู่บ่มีโควิดนะครับไปแล้วก็ยื่นให้แล้วแล้ว ชั่วโมงนี้คันไปก็ กลับมาก็ถือเรียกสอบนะคะ นี่ค่ะบ่าวปีศาจลงปลดปลาปลดปลาที่เป็นงูนๆอยู่พี่น้องเอ้ยถือแท้ถือว่าถือโพดถือโพ สามสิบปดหมวน
มันเป็นหมากหินเนี่ยมันเข้ามา
มันมาหาถ้ำเนาะมาหาบักหินครับ
มันเข้ามาในหนาหมากหินเลยมาลอยมา
ปอ มันคือปลาพี่น้อง เบิ่งย่ำได้ก็เป็นปลาคือเก่า มันกระโพดโพว่าปลา สงสัยมีก็จะได้อีกหนึ่งถังนะคะเมื่อวานได้ได้ถังหนึ่งไข่เบาซีเพิ่นเอาเมื่อบ้านมาให้เป็นบ้านเพิ่นเบิดพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิได้ใส่ขี้เห็ดปลาแดกนะคะพี่น้อง
คนเฮือน
ใส่มันหลายกระกูดพดเชื่อพี่น้องค่ะจะเบิ่งปลาเนี่ยค่ะนี่เป็นยำๆอยู่ค่ะมันกระโพดเอาปลานะคะ ปลา ปลาปลาปลา โพดโพปลาพี่น้องเอ้ยสับสิบปดนะคะ รับหมดเศร้าไม่เคยพอหนอชีวิต ฟ้าลิขิตหรือกรรมที่ปางไหน ที่ซ้ำเติมสาวบ้านนาผู้รักไกล
เหือจัด อารมณ์หน่อย
สามสิบปดปลาค่ะพี่น้องคะนี่คือตอนที่สามแล้วนะคะเป็น มองสาม
สองครึ่ง
สองครึ่ง นี่ปลากระสิใส่ใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปลดปลาให้พี่น้อง เบิ่งแยงน้ำกันปลากระโตบากใหญ่ละเด้อแบบนี้พี่น้องนี่ ได้หลายเติบเลยเด้อยันได้หลายกว่าเมื่อวานนี่อยู่ รับหมดเศร้าไม่เคยพอเนอชีวิต
ปล่อยออกไป
ฟ้าหรือขีดหรือกรรม แต่ปางไหน จึงซ้ำเติมสาวบ้านนาผู้รักไกล ป้าพี่น้อง มื้อนี้นางก็สิเสียขี้เห็ดปลาแดกนะคะ จะได้อุ่นข้าวเย็นกินเลยมื้อนี้ ว่าข้าวเจ้าก็เหลืออยู่ สกินข้าวต้ม พี่น้องเห็นบ่ครับปลามันคือปลาค่ะปลาขาวมีแต่ตัวงามๆใส่งามๆยังสดๆใหม่ๆพี่น้องนี่ยังดิ้นแดวๆอยู่ค่ะ เห็ดผสมเป็นโตก็เลิศนะ
โอเค
เห็ดบ่เป็นยันเบื่อ ปลาส้มนี่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อคันเห็ดบ่เป็นอย่าเห็ดเด้อมันอันตราย เห็ดบ่เป็นเลือกปลาบ่เป็นก็อันตรายเห็ดให้ไอ้พิษได้เห็ดให้อันนี้ได้ได้ พอเคยเห็นคนพิษสมแล้ว ตาย้าน
ต้องแยงมัน ต้องแยงมันเลือกปลา ต้องแยงมัน
มันคือปลาพี่น้องเอ๋ย เบิ่งยามใดก็เป็นปลา เต็มจนว่าสุดมองพี่น้องจะเบิ่งแม่นี่นะ ปลาขาวมันจะใส่งามๆเวลาใส่พอดีงามมันนะพี่น้อง ถือหมานี่ลีมือหมานสองมือแต่เมื่อวานมื้อนี้ก็หมาน น้ำลงได้หักปลาถือพี่น้อง หมานี่ลีอะหรอหมานโพดหมานโพหมานมักโมหมานมักแตงอย่าหับยานตัวเอาเอาตกน้ำแล้วก็มีพี่น้อง <laughs> หมานโพดหมานโพหมานมักโมหมานมักแตงขอจากสี่จากหนึ่งอาทิตย์เด้อป่าเด้อพอเสด็จประแดกจากไหหนึ่ง ไว้กิน นี่พี่น้องเบิ่ง ป๊อปูปู ขาวเต็มอยู่พี่น้องเจ้าเห็นเนื้อปลาอย่าคือปลากระดกกระเดียแท้อ้า
แม่เขาปลดแล้ว
ว
เสียเวลาครับ
อย่า
เสียมาเดี๋ยวเขามาแต่เช้านั่นเด้อ
เอาขึ้นนั่นแหละเพิ่นจะไปหว่านปุ๋ยแต่เช้าเครื่องถังเลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะแต่ว่าปลานี่มัน
แม่ที่ห้า
สิออกไปเบิ่งสวนมันแต่เช้าเพราะว่า ว่าสิให้เพิ่นลองพืชสวนนี่ว่าปลูกมาหลายปีแล้ว ย่านเพิ่นมาก่อนเฮาสิไปได้ลองพืชไถก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิได้ เอาไปปลดอยู่เฮือนเด้อค่ะ ปลดอยู่นี่มันบ่ไหวมันเสียเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็สิไปปลดอยู่เฮือนที่จับปลามันหลายพี่น้องมันถืกดีถืกคักถืกแน่ถืกโพดถืกโพดถืกบักโมถืกบักแตงผู้ผู้โอ้ โอ้ย มันคือป่าโอ้ยปวดปูเลยพี่น้อง ป้ามึงนี่ พี่น้องจะเบิ่งดูปลาน่ะไปปุ่มๆอยู่ แล้วก็มีแต่ไส้งามๆพร้อมได้พี่น้อง เออมึงนี่ งามเนาะพอดีงามโตมันนะ โอ้ยคัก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 พี่น้องเอ้ย ไส้แบบเลิศเลยนี่นะป้า จะได้คนไปปลดเทือนพี่ลูกกับป่าพี่น้องจะเบิ่งแหน่ สิพาเจ้าเบิ่งส้มป่าไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องขา ป้า เออเนาะมันถือแต่สนมันเนาะ
แต่ทั้งตีนนี่เลย
ถือแต่สนนะได้ถือเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่
มันคุ้งที่ดินเลย
ป้าพี่น้องจะเบิ่งจนได้คนมาปลดอยู่เฮือนมันบ่ไหวแล้วมันนั่งปลดอยู่นี่นะ ฟ้าวน้ำสวนอีก หลายกว่าเมื่อวาน
หลายกว่านะ
เป็นปุ่มอยู่
วาน
มาแรกมากลางบ่อนนี่อีกหรือบ่อนเก่าอันนี้มาในรีบ่อนเก่าอันนี้ มานซุมือ ป้าพี่น้อง นี่
พวง
มันกระโพดเด้อปลานะพี่น้องเจ้าภาวนาให้ถือได้นี่ซุมือเด้อค่ะ เฮาสิได้ได้ปลาเพชรปลาแดก นี่เอาไปปลดอยู่เฮือนนะพ่อแหละพี่น้องมันอยู่นี่มันปลดบ่ไหวแล้วมันถือกหลายโพด พาวน้ำสวนพร้อมว่าต้องออกไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนเพิ่นสิมา อ๋อบังเนี่ยซับงามแท้ โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง ป้า งามแต่งามว่ามึงแน่ ถือกดสุดมองอีหลีหรอได้ เออหมานกว่าเมื่อวานเด้อพี่น้อง นี่
เมื่อวานบ่หลายปานนี้นะ
โพดโพเนาะ ได้อยู่ดอกถังหนึ่งนะ ป้า พี่น้อง เจ้าสะอ่อนน้ำข่อยบ่จ้ะพี่น้องเอ้ยปลาอย่างคือมากระดอกกระเดียแท้ มาสะอ่อนเป็นหมู่นางในค่ะ ปลาขาวโพดโพ ใครแต่นางสั่งมองมาไว้หลาย ปีนี้นะก็จะได้ปลาหลายนะคะ
ถือปลา
อันนี้มองอย่างกันละ
สองเขิก
ข้าวโพดปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ไปนะ
นี่โอ้ย โอ้ย หอยขึ้นมาแต่ไรก็ยังเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นโงนคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย ป๊า ไปสิไปปลดไหวกระเดียกกระเดาะ คนไปปลดเป็นหลายคนอยู่เฮือนนะพวกแหละ นี่ ป๊า ตั้งมันถือกหลายก็มาว่าเลยได้บางไงถือถ้าว่าถือเป็นปุ่มเป็นโงนกระดอกกระเดียแท้
ว่าถือลายเขาว่านี่
เออ มึงไหนพี่น้องเจ้าเบิ่งเนี่ย มาว่ายังบ่หลายปานนี้ นี่ บ้านน้องขาดคนปลดปลา มาปลดซอยอีหลาเนี่ยเด้อ มันคือมาหลายแท้น้ออีแม่ มันกระโพดว่าปลาแท้ๆโอ้โห เป็นงูนอยู่ แล้วพอกระดอกกระเดียแท้ เรื่องหิวขึ้นมาเห็นกับเป็นงูนขึ้นมาพี่น้องเจ้าเบิงซอยข่อยเด้ป่านะ โอ้ยมีความสุขพี่น้องไอ้หมานป่า แห่งหมานแห่งมีความสุขนะคะ ได้อยู่ดอกถังหนึ่งอะ มันเป็นถังใหญ่ผู้ประจัก นี่นี่ โพดโพ บกโมบกแตง มึงแน่ เออมึงแน่พี่น้อง สิพาเจ้าเบิ่งก็ชุดแหละพอปลา ปลายังขึ้นมากระดอกกระเดียข่าวฟังเฉพาะเขามาตึกสะดุ้งยังได้เนาะ เสียดายนะมันได้มีสะดุ้ง ซื้อมาแล้วแต่มันได้มีคนเห็ดคานให้ให้ทอดองเห็ดให้พี่น้องให้ พ่อน้องในพ่อน้องสะใภ้เห็ดให้เพิ่นเห็ดเป็นนะเห็ดบ่เป็นขาดสะดุ้ง ว่าบ้านเฮาบ่นิยมตึกสะดุ้งแต่ว่าเรื่องสะดุ้งอะนางสั่งมาแล้วนางเห็ดมีแล้วตาข่ายสะดุ้งที่แล้วแต่คานมัน สรรหาแต่เนี้ยมาหาใส่ดอกพี่น้องเอ้ยป๊าดเลยพี่น้องยังเป็นงุ่นคือเก่านะคะ ดูยาวๆไปเลยค่ะเพราะปลามันเยอะ ป๊าดขนาดมองขาด ขาดให้กระถือสองส่วนส่วนขาดเทิงส่วนขาดลุ่ม โอ้โหอันนี้เหรอมันคือป้าข้าว มันกระลายโพดโพเด้อ มันป้าหรืออีหยังกระดอกกระเดียเท ป้า พ่ออีแม่ ใส่งามอีหลีปลาใส่นี่ ใส่งามอีหลีงามโพดโพ ได้อีดอกถังหนึ่งพี่น้องเอ้ยความหลายนะ มันเป็นถังน้อยที่เอามาเมื่อวานในถังใหญ่อะไรนี่นี่เบิ่งดู ป่าสับปะรดกระเดียแต่ยังยังมีตลอดผู้เรืออีกยาวเติบจะมองก็ได้พี่น้องผู้
โอ้โหสามตัว
ขนาดขาดยังถือแล้วเราเนี่ย <laughs> มองขาดมันยิกมันย่อยก็ยังเป็นงูนอยู่พี่น้องเบิ่งไหม เออ เออสับปะขักแท้ ได้ดิสมือมันก็มีความสุขตัวมาหาอยู่หากินนี่พี่น้อง มึงเนี่ย เจ้าไหลมองจะปลาขึ้นจะ พี่น้องจะมองป่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องยังไม่ได้สุดจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่กำลังสุดแล้วนี่ เต็มเป็นงุ่นเป็นงุ่นจนสุดมองกึกป่าพี่น้องเอ้ย ถ่ายพี่น้องเบิ่งยาวๆไปเลยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ได้แล้วก็แล้วนี่เขาก็สิพยายามเบ็ดต่อนะคะข้าสั้นก็สิได้ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำก่อนนี่ก่อนซ้ำก่อนนี่นะคะพี่น้องค่ะ คอยสะออนปลา ข้าสั้นฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนจ้าพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวสุขสันต์หรรษาเด้อจ้าครอบครัวที่กำลังพัฒนาตัวเองนะคะพี่น้องค่ะ นี่แหละจากครอบครัวเฮากับอาชีพหลักของเฮาก็คือหาปูหาปลาหาอาหารจากธรรมชาติว่าจะเป็นปูเป็นปลาเป็นหยังจากขึ้นโคกก็หาหน่อบอกหน่อไม้ไข่มดแดงพี่น้องกบเขียด ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาหากินเองเลยจ้ะพี่น้องเฮาบ่ค่อยได้ซื้อถ้าเป็นอาหารจากธรรมชาติเฮาสิได้ซื้อเฉพาะอาหารที่แบบว่าเฮาอยากกินอาหารทะเลหรืออาหารที่เฮาบ่สามารถหาได้เนาะจ้ะ นี่ครับพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวหลายเติบ
ก็ใส่กับซ้ำนี่ละจ้าได้อยู่ประมาณทางหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยพอมันเต็มหม้ออยู่ปลดบ่ไหวต้องเอามาปลดอยู่เฮือนให้เพิ่นซอยปลดเนาะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องค่ะขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ามันเงินมันเนื้อจะลืมฝากติดตามวันที่เก้าด้วยนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า